สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้มาดูดวงกันนะครับ เป็นดวงประจำเดือนตุลาคมนะ เดี๋ยวพี่ตี๋ก็จะเริ่มตั้งแต่ชาวลัคนาราศีเมษก่อนเลย แล้วก็จะไล่ไปเรื่อยๆ นะครับ เรามาเริ่มก่อนเลยครับ ชาวลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมจะมีภาพรวมเป็นยังไงนะ เดี๋ยวพี่ตี๋จะไล่ตั้งแต่ดาวปีก่อนเลยนะ ดาวปีก็คือดาวมฤตยูนะครับ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวราหูนะครับ ในตอนนี้เวลานี้ดาวมฤตยูยังอยู่ในเรือนกดุมภะของชาวเมษ นั่นหมายความว่าการลงทุนการเสี่ยงโชค การหารายได้ การสร้างอาชีพนะที่เกี่ยวข้องกับมฤตยูมันคือความ ผันผวนปฏิวัติเปลี่ยนแปลง บางคนเปลี่ยนอาชีพ บางคนก็มีโชคลาภทางด้านการเงิน บางคนก็หารายได้เสริมทางด้านเกี่ยวกับความเชื่อโหราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ มีรายได้ใหม่ๆจาก การประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นนะอาจทำให้ชีวิตเปลี่ยนเลยด้วยความเป็นดาวมฤตยูนะดาวที่สามารถพลิกชีวิตได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความสามารถมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีความรอบคอบในการลงทุนนะครับ ศึกษาข้อมูล อย่าประมาทนะ การลงทุนการเสี่ยงโชคก็เอาแค่ ถ้าจะเป็นการเสี่ยงโชคก็ เอาเท่าที่เรามีกำลังอย่าไป อย่าไปทุ่มเทมาก แต่ถ้าจะเป็นการลงทุนก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะครับ เพราะว่า มฤตยูเนี่ยเป็นดาวปฏิวัติเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการลงทุนใหม่ๆที่เราไม่คุ้นเคยนะ เราก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ เรื่องของการเงินชาวเมษเนี่ยมีโอกาสที่จะพลิกผันปฏิวัติแน่นอน แต่ที่พี่ตี๋อยากจะแนะนำก็คือพยายามศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี ความรู้ใหม่ๆ วิชาใหม่ๆ เพื่อที่จะเอามาต่อยอดเรื่องของการเงินให้ดีขึ้นสำหรับชาวเมษนะครับ มาดูดาวพฤหัสครับทุกคน ดาวพฤหัสของชาวเมษนะครับ เป็นเจ้าเรือนในภพสุภะแล้วก็วินาศ ณ ตอนนี้เวลานี้นะดาว ณ ตอนช่วงเดือนตุลาคมนะ ดาวพฤหัสเขาย้ายมาอยู่ที่ภพพันธุนะครับ ราศีกรกฎนะ ได้ตำแหน่งมหาอุดด้วย ค่อนข้างที่จะให้คุณกับเจ้าชะตาเลยนะ ใครที่ เกี่ยวกับโยกย้ายบ้าน โยกย้ายถิ่นฐาน ก็มีโอกาสในช่วงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะ ปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติม นะ ถ้าเกิดน้อยๆหน่อยก็เกี่ยวกับรถยานพาหนะทำให้ดูดีขึ้นซ่อมรถ แต่ถ้าเกิดดีหน่อยมากขึ้นมาหน่อยก็อาจจะต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้าน หรือแม้กระทั่ง อยู่บ้านใหม่ได้บ้านใหม่ได้ที่อยู่อาศัยใหม่ๆไปเลยนะ ในช่วงนี้สำหรับชาวเมษ นะครับ ดาวอีกดวงหนึ่งนะครับ ดาวปีนะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับณตอนนี้เวลานี้ดาวเจ้าเรือนกัมมะอยู่ในภพเรือนราภะคู่กับดาวราหูได้ตำแหน่ง คู่มิตรนะการงานของชาวเมษพี่ตี๋มองว่าค่อนข้างดี นะครับ ได้รับการสนับสนุนจากมิตรจากผู้ใหญ่นะครับ จากคนที่มีกำลังสนับสนุนเรา แล้วก็การงานในช่วงนี้ สามารถที่จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ดาวราหูเป็นเกษตรในภพเรือนราภะด้วย นั่นหมายความว่าเรื่องของโชคลาภ อะไรที่ได้มาแบบง่ายๆของชาวเมษเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ในช่วงนี้ด้วยนะครับ นี่คือ ดาวปีของชาวเมษในช่วงเดือนตุลาคมนะ แล้วก็มาดูดาวประจำเดือนนะครับ เอาภาพรวมๆของชาวเมษในเดือนนี้นะ ในเดือนนี้ดาวอังคารนะ ดาวตัวตนของชาวเมษนะครับ อยู่ในภพเรือนปัตตนิได้ตำแหน่งปรเกษตรนะครับ ก็คืออ่อนกำลังในภพตรงข้าม นะ ใครที่มีคดีความในช่วงนี้ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย นะ ในช่วงนี้ใครค้าขายทำมาหากินเนี่ย ติดต่อกับคู่ค้าคู่สัญญาอาจจะต้องยอมเขาหน่อย นะครับทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อที่จะได้ ผลตอบแทนที่เราคาดหวังไว้ อย่าไปแข็ง อย่าไป อย่าไปแบบ อย่าไป มีพิธีรีตองอะไรมากนะ เข้าหาผู้ใหญ่ก็อ่อนน้อมถ่อมตนนะ ค้าขายก็ นอบน้อมเข้าไว้นะ แล้วเราก็จะได้สิ่งดีที่เราต้องการ ในเรื่องของตัวตนนะครับ แล้วก็ เรื่องของการเงินนะ การเงินชาวเมษเนี่ย ดาวศุกร์นะ เป็นดาวการเงินนะครับ ไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะครับ ราศี ราศีอ่าราศีสิงห์ นะ ปุตตะนี่ก็คือเกี่ยวกับการลงทุนการเสี่ยงโชคอะไรเล็กๆน้อยๆนะ หรือว่าบุตรบริวารก็ได้ เพราะฉะนั้นการเงินของชาวเมษในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย ก็มีโอกาสจะได้ลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆหรือว่าใช้ไปกับบุตรหลานบริวารก็ได้ นะครับ เพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปุตตะในช่วงเดือนตุลาคมนะจะโคจรไปอยู่ในภพเรือนอรินะในราศีกันนะบุตรบริวารอาจจะมีเกณฑ์มีเกณฑ์การเจ็บป่วยหรือว่ามีเรื่องให้เราต้องเอาเงินไป จัดการในเรื่องนี้เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารก็เป็นได้ นะครับ มาดูเรื่องของการงานนะครับ การงานของชาวเมษนะครับ ดาว ดาวเสาร์ที่พูดไปแล้วตอนต้นนะ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวเมษอยู่ในภพเรือนลาภะ การงานของชาวเมษเนี่ย เป็นดาวเสาร์นะ ชาวเมษจะ เหมือนกับเป็นงานที่ต้องอดทนนะครับ แล้วก็ต้องอ่าต้องใช้ระยะเวลากว่า กว่าจะเห็นผลน่ะต้องใช้ระยะเวลานานนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดสำเร็จเนี่ยงานของชาวเมษที่คิดที่หวังไว้อ่ะ มันสามารถกินได้ยาวๆเลยเพราะฉะนั้นชาวเมษจะทำการทำงานอะไรต้องมีน้ำอดน้ำทนนะอย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ แล้วก็ในช่วงปีนี้เลยนะดาวเสาร์เป็นดาวปีนะดาวเสาร์โคจรถอยหลังนะมาอยู่ในภพเรือนลาภะนั่นหมายความว่า ดาวงานดาวการงานของชาวเมษค่อนข้างที่จะได้ตำแหน่งดีนะอยู่กับดาวคู่มิตรมีโชคมีลาภจากผู้ใหญ่จากเพื่อนจากมิตรอาจจะเอางานมาให้นะเอา สิ่งดีๆเอาข้อเสนอดีๆมาให้เราเราก็สามารถที่จะหยิบฉวยตรงเนี้ย เป็นโอกาสของเราได้ นะครับ อีกเรื่องนึงนะของชาวเมษก็คือเรื่องของความรักดาวศุกร์เป็นดาวความรักของชาวเมษนะ ดาวปัตตนินะครับ ไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะครับมีโอกาสพบเจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่ความรักใหม่ๆนะเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ตีก็ ดูดวงของนักเรียนราศีเมษพอดีเขาก็มีโอกาสที่จะเจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่ในช่วงนี้เหมือนกันนะกำลังคบหากำลังพูดคุยกับเพื่อนใหม่อยู่พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นชาวเมษในช่วงนี้มีโอกาสพบเจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่ได้นะครับแต่ว่าจะพัฒนากันไปมากแค่ไหนก็ต้องดูดวงของแต่ละคนด้วยนะครับ ดาวศุกร์นะยังมาจากเรือนกระดุมพระนะครับกระดุมพระไปอยู่ปุตตะก็เกี่ยวกับการลงทุนการลงทุนใหม่ๆการเสี่ยงโชคนะครับแต่ว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยไปอยู่ในอรินะ อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคนะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะเสี่ยงโชคไม่ขึ้นนะเดี๋ยวต้องต้องรอให้ดาวอาทิตย์ย้ายก่อน นะในเดือนตุลาคมอาจจะเสี่ยงโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มาดูดาวพุธกันบ้างดาวพุธมาจากเจ้าเรือนสหชะนะครับดาวสหชะไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิการติดต่อพูดคุยกับคู่ค้าคู่สัญญามีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนตุลาเนี่ยดาวประจำตัวของชาวเมษนะเป็นดาวอังคาร มาอยู่ในราศีตุลได้ตำแหน่งปรเกษตรเราก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะในการที่จะเจรจาค้าขายพูดคุยกับใครเนี่ยต้องอ่อนไว้ก่อน ถึงจะได้งานเข้ามานะอย่าไปแข็งอย่าไป อย่าไปแข็งอย่าไปทำอะไรที่มันรู้สึกว่า ไม่ดีกับลูกค้า แต่ถ้าใครที่มีคดีความในช่วงนี้นะเราอาจจะต้องมีเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะเพราะฉะนั้นต้องศึกษา หาข้อมูลดีๆนะถ้าเกิดจะเป็นคดีความกับใครสักคนในช่วงนี้ นะบางทีเราอาจจะอยู่ในอยู่ในฝ่ายของผู้ที่แบบ เสียเปรียบ นะก็ต้องหาจังหวะดีๆนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนตุลาคมนะที่พี่ตีเห็นเด่นๆก็คือเรื่องของการงานนะ การงานของชาวเมษค่อนข้างเด่นในช่วงนี้แล้วก็ความรักก็ค่อนข้างเด่น นะครับ คนโสดมีโอกาสพบเจอคนมีคู่นะส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยความรักมันก็มีโอกาสพัฒนาเติบโตไปเรื่อยๆ นะ ส่วนเรื่องการเงินการลงทุนของชาวเมษก็ต้องระมัดระวังนะครับ ศึกษาข้อมูลที่ดีๆนะแล้วก็ที่สำคัญพี่ตี๋จะพูดอ่า จะพูดทุกราศีเลยนะครับ ให้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ เทคโนโลยีออนไลน์นะมามาให้มา มาเรียนรู้เกี่ยวกับโลกออนไลน์อ่ะ นะ เกี่ยวกับโลกออนไลน์ มาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์แล้วก็มันจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพการเงินของโลกด้วย นะครับเป็นดวงเมืองของประเทศด้วย การเงินของบ้านเราเนี่ยมันมีเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ตามโลกตามยุคให้ทันถ้าเกิดว่าอยากจะ ประสบความสำเร็จนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ทุกราศีเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในราศีต่อไปนะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ